เฮ้ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้วยัง
ไหน
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ไหน
ดีเลย์นิดนึง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่นะ
ใน Facebook ไง ใน Facebook
นี่นะอ๋อ
ใช่
เนี่ยหัวมาล้านล้านอันนะ
เอาก็เนี่ย ต้นแบบมาจากอาจารย์ประสิทธิ์ชูใจเลยนะ
เมื่อกี้ผมเกิดมันเปลี่ยนแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาเหมือนจะมา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
หัวโล้นแล้ว
เอาใครมันเชื่อมันนี่เนี่ย เสียงกล้องเลยครับ
หัวโล้น คุ้นๆน่ะ คุ้นจังเลย
นี่คือ prototype หมายเลขสอง เพราะหมายเลขหนึ่งเจ๊งไปแล้ว
แต่ไม่จริง
แต่ผมมันลอยๆนะ
มัน เฮ้ย
ผมเลย
จานจานท่านใส่วิกอยู่
นี่มันรุดออกไปข้างนอกแล้ว
ปากยังขยับไม่ได้เต็มที่เลย ผมยังบักอยู่เลย อืม
ก็ไม่พอห้อง
นี่คือลายทดสอบลายที่หนึ่ง นะครับ ปากยังกระพริบอยู่เลยอะ อ๋อ เอาค้าง ละครตัวแรกเป็นตัวละครชิบิ ตัวเล็กๆ อืม กระพริบตาได้อยู่เด้อ เฮ้ย รุดรุดรุด โอเค ไลฟ์เทสแค่นี้พอก่อนแล้วกัน